นับเงินเนาะค่ะใส่จานให้หลายผู้หลายคนค่ะเอาอันนี้ก่อนก็ได้ของแม่ครูก่อนค่ะอันนี้ก็แม่เตียงเนาะค่ะเพิ่นถวายปู่หนึ่งพันบาทแม่ครูหนึ่งพันนาคน้อยหนึ่งพันก้านยาวหนึ่งพันนะคะมีนาคน้อยมีนาคน้อยมีก้านยาวผู้ละพันเนาะค่ะแล้วก็แม่ครู
ครับผม โอ้สาธุสาธุครับ
สาธุเด้อแม่เตียงให้โชคให้มันให้ร่ำให้รวย
สองแสนกว่าผมที่ว่าเนาะไม่เตียก็ได้เออธรรมดา
เออว่าธรรมดาเด้นะคะมียิ้มสามร้อยแตงโมสามร้อยวันเอกสามร้อยคนละสามร้อยไอ้นัชชาขาเฮียนนะคะคนละสามร้อยพร้อมกับ
ไข่ปง
นางรำเนาะค่ะพร้อมกับหอยสังโอ้หอยสังก็ได้ห้าร้อยเด้อหอยสังห้ามมาจะมาทวงอ่ะสิลืมนางรำคนละสามร้อยเนาะค่ะบัดนี้ขาเหียนสามร้อยเอาเหียนมาแล้วติ
ครับได้ยินแว่วๆแล้วว่า
โอ้ เอาเหียนคันคันเหียนมาแล้วเอาเอาแบ่งกันกับเอายิ้มผู้ละสาม
ครับผม
ค่ะแล้วก็มี
เอาไปหาอีกก็ได้
เออมีไอกับอันแตงโมสามนะคะค่ะมีไอกับแตงโมแล้วก็มีวันกับเอกนะคะแล้วก็ขาเหียนเออได้ครบแล้ว
สา
ได้แล้วจ้ะ
เนาะ เออบัดนี้นางรำนางรำคนละสามร้อยค่ะเดี๋ยวจะเคลียร์ให้เพิ่นเนาะนางรำนางรำแปดคนแม่ปัดผู้หนึ่งเนาะแม่ปัดก็สามร้อยค่ะพ่อพ่อเอาให้แม่ปัด
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะแม่ปัดสามร้อยบัดนี้ก็มีการยาวมีเกียรติแล้วก็มีนากน้อยเป็นเก้าคนละสามทอนหนึ่งคือบัดนี้ก็สิเหลือน้องเบสน้องพรเนาะหกร้อยเอาฝากไว้ก็ได้
เบสพร กะตา
เบสกับพรคนละหกคนละสาม
กะตาแม่นิ
เออกะ
สี่คน
กะตาติสิจำได้บ่นี่
แปดคน เอาไปไว้ของไม่
เออแล้วบัดนี้กะตาแม่นี่ก็นับแล้วบ่
นะ
เออกะตากับแม่นี่
อันนี้สี่คนเนาะเอง
ค่ะค่ะเอาฝากไว้แล้วหมดแล้วเนาะค่ะแม่เตียงขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อแล้วก็มีคุณชวีวรรณอุลชัยนะคะพร้อมครอบครัวเพิ่นร่วมบุญมามื้อเช้าเพิ่นมานะคะถวายต้นเนาะค่ะ หนึ่งหมื่น บาทข้าวหนึ่งกระสอบน้ำยี่สิบแพ็คเกลือเก้าถุงดอกไม้
เขา
<laughs> แล้วก็มีแล้วก็มีสาดแล้วก็มีสาดนะคะหนึ่งผืนคุณอำมาลาคุณอำมาลาพรหมรักษาคุณเดือนพุ่มวงนะคะเพิ่นร่วมบุญมาค่ะขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะค่ะแล้วก็คุณนวรัตน์บุรินทร์เจริญนะคะถวายมา
เขาคือว่า
สองหมื่น บาทสาธุค่ะพร้อมกับลิปสติกเด้อแม่เด้อได้แล้วขอบคุณมากเพราะลิปสติกสวยงามมากนะคะพร้อมกับกระเป๋าเงินล้าน
อืมพอเงิน
ค่ะ แล้วก็คุณมาลัยอาลีเอื้อจากไต้หวันนะคะ ห้าพัน บาท สาธุค่ะ ผ่านมาทางแม่ครูนะคะ อันนี้ก็นายชัยเดชไต้หวันนะคะ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นางอมรรัตน์เดชเจริญ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ นางถนอมกาญจนะเตชะจากโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะคะ สองพัน บาท นกร้อยเอ็ดนะคะ หรือว่าคุณวิไลวรรณจิตพานิชนะคะ สามพัน บาท วัลลภา วัลลภาภักดีวงศ์นะคะ หนึ่งพัน บาท อวยพรหิรันนะคะ หนึ่งพัน บาท และก็คุณดวงแก้วนะคะ ดวงแก้วจริงนะคะ ห้าร้อย วิรัตกันหากิจ ห้าร้อย แม่ทองลิ้มนะคะ แล้วก็มาจากร้อยเอ็ด หนึ่งพัน บาท สาธุเด้อค่ะเด้อ เพิ่นร่วมบุญมาผ่านมาทางแม่ครูนะอ่านให้แล้ว เดี๋ยวเสียวรายชื่อขึ้นให้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ อันนี้ของจากคุณชวีวันบ่ค่ะ เพิ่นให้ทิปแม่นบ่อันนี้ อ๋อ เดี๋ยวจะอ่านมาเดี๋ยวมาเข้ากัน
มา
อันนี้ของเขียนบักเอ๊ะ อันนี้เพิ่นฝากมานะคะ ทางช่องเขียนบักเอ๊ะถวายปูนสามร้อยบาทนะคะ ให้แม่ครูหนึ่งร้อย เขียนบักเอ๊ะหนึ่งร้อยค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณครับ
อันนี้ผ่านมาทางช่องแตงโมนะคะ ทางช่องแตงโม ค่ะสายจักหน่อยนะคะ เพราะว่าแม่ครูก็ได้อ่าน เพราะว่ามันมีทิปนำเนาะค่ะเนาะ นางพันนีปังนิรัตน์นะคะ ถวายปูพร้อมกับให้แม่ครูหนึ่งร้อย แตงโมหนึ่งร้อยนะคะ อ่า ยืมไป แตงโมหนึ่งร้อย นางดาวเรืองจันทร์สมุทรร่วมสร้างมหาเจดีย์นะคะ ให้แตงโมสี่ร้อย ยิ้มสองร้อยนะคะ ทางแตงโมสี่ร้อย ยิ้มสองร้อย เอายิ้มมา เหียนคือว่ามาจับเงินให้
ขอบคุณครับ เขียน
อันที่ข้างเพิ่น
โอ้เตี๋ย อันนี้นางปราณีวิสัยถวายปู่ห้าร้อยบาทนะคะ ร่วมสร้างมหาเจดีย์ห้าร้อย ให้แม่ครูสองร้อย นาคน้อยหนึ่งร้อย แตงโมหนึ่งร้อย ไอหนึ่งร้อยนะคะ นาคน้อย น้องไอ แล้วก็แตงโมนะคะ คนละร้อยค่ะ อันนี้นางดวงปราณีโสอนุเดชร่วมสร้างมหาเจดีย์ห้าร้อย แตงโมหนึ่งร้อย ยิ้มหนึ่งร้อย ไอหนึ่งร้อยนะคะ เอายิ้มหนึ่งร้อย
ครับผม
แตงโมแล้วก็ไอนะคะพอดีต่อค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ เอฟ ซี ร่วมบุญมา
โอ้แดงเปียกๆเลยครับเด้อ
เออ เออแดดอีหลี
เดี๋ยวเปียก
นั่งทามาให้กับปวดขาค่ะ อันนี้ก็คุณชวีวันอีกเนาะค่ะ เพิ่นเพิ่นฝากให้ตีบอีกเนาะค่ะ ทางทีมงานมื้อเช้านี้เพิ่นถวายต้นเงินแล้วค่ะ แม่ครูหนึ่งพันบาท แล้วก็วันสองร้อย เอกสองร้อยนะคะ มีวันกับเอกคนละสองร้อย แล้วก็แอดยิ้ม แตงโมคนละสองนาคน้อยด้วย
จบมึงสองนักศาสตร์
นะเอานาคน้อยกับแตงโมคนละสอง
เดี๋ยวมึงสองนักศาสตร์
ไปยังค่ะ
กดออก
เรื่องระเบิดเอาไปเบิ่ง
เจ้าตัว
จับค่ะฝากส่ง
เด่นกดเบิ่งนัดชัย
ยืมเอาเงินก่อนยิ้มสองร้อย
เออเออยิ้มเลย
พอเอาสิเอา
ค่ะ ก็หลายผู้หลายคนนะคะเพิ่นร่วมบุญมาอันอันนี้ของของอันของเอว่าหันเพิ่นฝากไว้นะ
ส่งมา
อันเท่าใดเนาะบ่อันผู้ละสามร้อยเนาะ
อันนี้ อันนี้มีโปรยทาน
เออบ่อันเพิ่นอันฝากอันแม่เตียง เอกวันคนละสาม อืมซุมนั้นได้หมดแล้ว
คุณค่ะ
อันนี้ผ่านมาทางช่องยิ้มนะคะชั่วสิถอนแล้ว <laughs> มัน นางเพลินพิศ บาทเย็นนะคะถวายปู่พันสองแม่ครูสองร้อยยิ้มสองร้อยอันนี้ของยิ้ม อ่ะยิ้มไปยิ้ม
โทษครับ
แล้วก็นางยุพินบรรจงถวายปู่หกร้อยแม่ครูสองร้อยยิ้มสองร้อยเอาว่างไว้นี่เรายิ้มนะเนี่ยมันจะบ่ยืนยากนะ ว่างไว้ให้ยิ้มกัน <laughs> อันนี้นางมาลีเหล่าสมบัติถวายปู่สามพันแม่ครูห้าร้อยยิ้มห้าร้อย เดี๋ยวหาเงินหน่อยกัน สาม สี่ห้าอันนี้ก็ นางธัญรัตน์เนาะค่ะถวายปู่ให้ติบ ปู่ตาหาร้อยแม่ครูสองร้อยยิ้มหนึ่งร้อยนะคะอันนี้ยิ้มหนึ่งร้อย อันนี้จีดาภานะคะแล้วก็ถวายปู่แม่ครูสองร้อยยิ้มสองร้อยนะคะยิ้มสองร้อย นางเปรมจิตนะคะถวายปู่มาสองพันบาทแม่ครูสองร้อยนะคะแล้วก็ยิ้มสองร้อยนาคน้อยสองร้อย ยิ้มสอง นาคน้อยสอง ค่ะอันนี้นางอรุณรัตน์โคตรกโคตรการนะคะถวายปู่ห้าพันบาทให้รีบยิ้มสองร้อยค่ะสาธุเด้อค่ะเด้อ จังสีแล้วมันจะหายง่าย <laughs> จะบ่ยืนยาก นางลัคนาวดีนะคะถวายปู่ห้าร้อยแม่ครูสองร้อยนะคะ แม่นยังละยิ้มเนี่ยอันว่างไว้เนี่ย
ใช่ครับ นี่ครับ
แม่ครูสองร้อยพูด <laughs> เดี๋ยวเอาเบิ่งก่อน <laughs> จะเป็นชื่อเจ้าของ
ของก็งง
ซื้อเจ้าของกับนางน้อยครับ
กันละ <laughs> พวกหนูนางว่า
ครับ
ว่าง <laughs> ว่างไว้นะ
ยิ้มกับนางน้อย
เจ้าเชียร์จะเป็นอยู่กับนางน้อยเนาะ
ครับ
เนี่ย
ยิ้มสองเนาะ
อย่างนี้ปู่ตาอ่านได้
นางน้อยนึง <laughs> อีสุราสิว่าอีเป่าแล้ว <laughs> แล้วก็นางสีไผ่แสงสีเมืองนะคะถวายปู่สองพันห้าร้อยบาทแม่ครูสองร้อยยิ้มสองร้อยนางน้อยหนึ่งร้อยนะคะ นางน้อยหนึ่งร้อย นี่ยิ้มสองร้อย แล้วก็มีนางบังออนเทศพรหมนะคะถวายปู่ตาหนึ่งหมื่นบาทนะคะยิ้มห้าร้อยนางน้อยห้าร้อยนะคะ ยิ้มห้าร้อยเอาพ่อเรายิ้มนี่ก็ได้ดอก เอานางน้อย นางวันนิพา จันทาชัยนะคะถวายปู่สองพันให้แม่ครูสองร้อยยิ้มสองร้อยนะคะ นสปิยพรปุริมศักดิ์หนึ่งพันห้าร้อยบาทนางกาญจนาพิมศักดิ์ห้าร้อยถวายปูตาสองพันแม่ครูสองร้อยยิ้มสองร้อยนางน้อยหนึ่งร้อยนะคะ สอง นางน้อยหนึ่ง นางบัวจีเรืองเดชถวายปู่สองพันบาทยิ้มสองร้อยแม่ครูสองร้อยค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็แม่นางนะคะถวายปู่หนึ่งพันบาทยิ้มหนึ่งร้อยนางน้อยหนึ่งร้อยค่ะ อานางน้อย นางรำไพจันมณีถวายปู่สามร้อยบาทแม่ครูหนึ่งร้อยยิ้มหนึ่งร้อยค่ะ เอายิ้ม
ขอบคุณครับ
เอาเรือ <laughs> เลยมาใส่จานไปนางเพ็ญประภาขาวหนูนะคะถวายปู่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะคะ นางจารุวรรณภักพงศตินะคะหนึ่งร้อยบาทร่วมถวายปู่ตานะคะแล้วก็ให้แม่ครูสามร้อยยิ้มสามร้อยนางน้อยสามร้อยนะคะ เอานางน้อย ยิ้มสาม
ขอบคุณครับ
อ่า แต่คัน นางลำดวนถวายปูหนึ่งพันบาทแม่ครูสามร้อยนะคะยิ้มสามร้อย เอายิ้มเท่ามาเกียรติ
ครับผม
นางจุธาพรแป้นสุขานะคะถวายปูสองร้อยแม่ครูหนึ่งร้อยยิ้มหนึ่งร้อย หักออกอีกร้อยนึงเด้อ
หมดครับหักแล้วครับ
โอเคได้แล้วไล่ซื้อนี่ค่ะเอามากค่ะเดี๋ยวเอาขึ้นให้ปูนะคะปูอาจจะบ่ได้อ่านมาทุกคนแต่ว่าค่ะแม่ครัวนั่นให้แล้วล่ะค่ะเพราะมันหลายคนเนาะ ค่ะนี่ผ่านมาทางเอกนะคะนางสาวจีดาภาวิชาราชนะคะพร้อมกับนายลักษณ์ ลุนทาพร้อมครอบครัวนะคะร่วม สร้างกับองค์ปู่สามหมื่นสองพันบาทนะคะทีมแม่ครูสองพัน วันสองพันเอกหนึ่งพันนะคะวันสอง
ค่ะ
แล้วก็เอกหนึ่ง นาคน้อยหนึ่ง แล้วก็มี แตงโมกับยิ้มคนละหาปันกันเด้อคนละหาแล้วก็มีนัชชากับไอซ์คนละห้าเอาน้องไอซ์ทอนมาหาลอย
ขอบคุณครับ
จ้า ขอบคุณค่ะ
จ้าขอบคุณคุณ จิดาภาวิชาราชนะคะ
เพิ่นหมานเจ็ดหนึ่งเมื่อวาน
อืมเป็นไดติ ค่ะ
ไปให้แม่นะลูก
ไปค่าอาหอกอาหาร
โอ้สิบเก้า
นางหน่องชาภักดีนะคะร่วมสร้างมหาเจดีย์หนึ่งพัน
สิบเจ็ดก็ถึงสิบ
หนึ่งพันบาทมันบ่วันขอ แล้วก็ให้ทีมทีมงานนะคะ ค่ะแม่ครู่หนึ่งพันวันหนึ่งพันนะคะ วันหนึ่งพัน
คุณค่ะ
แล้วก็เอกหนึ่งร้อยเนาะ
หนึ่งพัน
อันคือเขียนหนึ่งร้อยนี่
เขียนผิด ใส่ศูนย์มาครบ
<laughs>
เอาตามเอาตามพิษนะครับ
เออ
ขาดศูนย์ตัวหนึ่ง
เอ
ต่างกันเงินละหาพัน
แล้วก็นาคน้อยห้าร้อยแตงโมห้าร้อยเอานาคน้อยกับแตงโมคนละหาเนาะค่ะมีเท่านี้เนาะ
ค่ะ
ค่ะพอเป็นเงินสี่พัน
เลข
ค่ะ
เลข เขียนผิดตัวหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยเสียอีกปู
ค่ะ ทำหมดแล้วเนาะแม่ครูก็สิได้เอาขึ้นให้ปู่ค่ะเพราะว่า ใช้เวลาจักหน่อยมันหลายผู้หลายคนเนาะค่ะนางบัวไข สีสีหยังนี่สี เขียนว่าได้ว่านี่สีคำเล็กบ่นายวิชิตนาย นาย นายอนุวัฒน์นะคะ ร่วมถวายโปรยทานดอกไม้ธูปเทียนนะคะ อันนี้ก็ผ่านมาทางเขียนปากแอนนางปูใดสีแก้วร่วมถวายแจกันดอกไม้นะคะ
เอออันไปบ่แอวอิ่ม
สาธุค่ะ
อันไปบ่แอว
ค่ะนิมนต์ปู่ มื้อนี้เว้าฮอดเที่ยง กายเที่ยง
เก้าแปดเด้อคือเก้าเก้าแปด ได้นำผ้าให้ลูกหลานได้คือได้สร้างร่วมกินร่วมทานจนปัจจุบันชาติหนึ่ง เออจังคืออะไรยืม
ครับปู่
การทำบุญจะไปบีบบังคับคนอืม เฮ็ดด้วยมกด้วยใจเฮ็ดด้วยจิตด้วยใจด้วยกายด้วยวาจาคืออาทิฐานจิตเนาะ อธิษฐานจิตว่าอยากได้โชคได้ลาภอยากได้โชคได้มันได้แล้วผู้ขาก็คือมารวมเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลมาสร้าง มหาเจดีย์ร่วมกับแม่ครูเออ คนขอมาพอกะจัดให้ แต่ว่าเบาแล้วเขาก็คือตามคำกับของแล้วลูกเด้อ ได้เงินได้ทอง เออได้เงินได้ทองถึงเงินหนาดำถึงคำหนาขาวบางคน เออได้แล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อง
ครับปู่
บางเครือบางชื่อได้แล้วก็บ่เอามาคือตามที่เว้า มันกับแค่ให้ตัวเองโพบ่ได้ไปกันแกล้งผู้ใดเด้อลูกเด้อ
ครับ
แต่ว่าบาปกรรมมันมือจริง เออ บาปกรรมมือกึ่ง อันนี้เป็นสิ่งที่บ่ตายแล้วลืมเด้อ
ครับปู่
ใครทำอะไรไว้คนนั้นต้องได้รับทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว เข้าใจไหม
ครับ
บ่เห็นชาติหน้าก็เห็นชาตินี้ละลืม
ครับปู่
เออมันเร็วกว่าจรวดคุณเด้ออืมผู้ละคนโอ้ยมาโลดมันบ่คือเกียนสูบยามาดอกแม่นอีหลี มันบ่คือเกียนมากเลยมันนั่นของมันคือจรวดมาเลย
ครับปู่
มันเป็นจังซั่น เพราะฉะนั้น ลูกหลานพ่อทุกคน ได้โชคได้ลาภได้โชคได้มันด้วยแรงบันดลบันดาลและอธิษฐานจิตแล้วกับมือผู้นำคือแม่ครู่ได้ผ้าเฮ็ดผ้าสร้างเป็นผลสำเร็จได้ถึงหลายอย่างโดยไม่ใช่การเลื่ออะไรใครทั้งสิ้นเข้าใจไหม
จ้าปู
เออเฮ็ดด้วยใจอืมไปคงจะคือเรียกกับอธิษฐานจิตห่างมือดีได้อืมนอนเพิ่นนอนเพิ่นผ้าเฮ็ดผ้าสร้างพวกขามือรู้มือกินคู่มือกันนอนแม่ครู่ เออเขาก็ได้เกิดแค่ท่านั่นเรื่อง
ครับปู่
เออผู้นั้นคนโอ้เมื่อได้สิตายเมื่อรู้เมื่อได้สิตายหรือผู้เมื่อเมื่อคนตายเรื่อง
ครับ
บางเชื่อบางเชื่อเมื่ออีหรือหาได้เชื่อใจกับบ่น้องน้ำเบ้าได้การกระทำเพชรบ่ได้เห็นไหมเออเมื่อนั้นบอกหลายตัวหลายตัวก็บ่ฮอดร้อยตัวคือบอกแค่เออ เออบอกหาหกตัวเนี่ยกลับเอาไปชิบสองตัวเนี่ยเรื่อง
ครับปู่
เออบ่มากไม่บ่ทุกนอนแต่ว่ามันก็ได้เออชวนมากคนได้หลายก็เสียรู้พอบ่รู้
ครับปู่
แม่นบ่เรื่อง
ครับ
อันนี้ก็แล้วแต่เรื่องอธิษฐานแล้วแต่ผลบุญถึงทางเฮาจะไปอิจฉาตาร้อนผู้ใดทั้งสิ้นเออจงพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่เฮามือหน่อยเฮาก็เฮ็ดตามหน่อยเฮามือหน่อยเฮาก็ชื่อหน่อยได้เรื่อง
ครับปู่
หวยรัฐบาลไทยเขาขายเอื่อมตลาดอืมเต็มบ่คือกฎหมายพักกันไปยึดไปจับเอาโรดอยู่นอกตลาดจะเร่มือเมื่อตลาดป่าตลาดน้ำมือเมื่อเรื่ม
ครับ
เออบ่มือจะอยู่ทั้งโคกนั่นละอืมรถจะเลื่อนน่ะมาเปิดกันชื่อเออมือนี้มันคืองานมาขายเขาว่ะพอมาแล้วเถอะมันได้จือเออคือนั่งเรื่อยๆก็บักดำๆมันคือบ่มา
ยังทันได้ได้จ้ะปู่
อืม
ยังทันได้ได้ลอตเตอรี่
คันได้ได้ คันได้ลอตเตอรี่มาครับ
มาขึ้นงานได้แค่หืมมันผลิตค่าป่านนั่นคือ งวดนี่เขาคือให้เพิ่มได้เรื่อง
ครับปู่
หวยรัฐบาลไทยเขาจะทำเพิ่มเขาเพิ่มมากอีกว่าค่ะเออเพิ่มมากคนหนึ่งพ่อพ่อขายว่าค่ะเรื่อง
ครับ
โอ้เรื่องผู้จ่ายดังกระโดดว่าค่ะงวดนะเอาตัวใดพอคือเพิ่มเพิ่มว่าค่ะ
ครับ
พ่อก็เรียกถือว่าเจ้ามือว่าก็คืออะไรเรื่องเออเพิ่มเพิ่มเด้อจักเก้าร้อยเจ็ดสิบเด้อพอว่าก็คือตัวเจ้ามือได้
ตัวติปู่
ตัวเหลวบอกเขาเพิ่มเก้าร้อยเจ็ดสิบตัวเรื่องเออเนาะขนาดตัวเรื่อง
ครับ
ขนาดตัวเพิ่งบ่มือเรื่อง
ครับ
เก้าร้อยเจ็ดสิบใบพอว่าอันนี้คือการตัวเด้อลูกเด้อ
ครับปู่
ได้ไปเชื่อลูกอืมเพราะว่าพอตัวเจ้ามืออืม
แต่ว่าว่าจะ
ขั้นเจ้าขั้นเขาถือบ่ขึ้นมาเรื่อง
ครับปู่
เขาถือขึ้นมาบาทนี้มันบ่พ่อขายเขาจะนั่ง
ครับ
พ่อเขาเรียกว่าพึ่งเพิ่มนะจะเก้าร้อยเจ็ดคือพอว่าจะคือมาเรื่อง
ครับ
เขาก็ขึ้นมาอีหรืออะไรเรื่อง
ครับปู่
แต่ว่าออกบ่ออกบ่รู้เนาะ
ครับ
อืมเพราะว่าเขาขึ้นมาอีหรือมันได้แค่นั้นแหละเรื่องอืม
ครับ
บัดนี้รับขันก็เด้อใช้เวลาจักหน่อยเนาะลูกเนาะเออหลายผู้หลายคนหลายชื่อเสียงเรียงนามพ่ออาจจะไม่อ่านทุกคนเนาะเออนางเพลินพืชอืมนางลูกพื้นนางมารีนางทันรัตน์อืมอือดารัตน์เปรมจืดอรุณรัตน์อืมแล้วก็นางรัคนาวดีพร้อมกับสีไพ่พร้อมกับบังอ้อนโนโชวันนิพา ว่ามันนอขอจะยืมนั่งก็คือ
ครับปู่
แขนนอขอคือคือบอกข้างคอนเคยเป็นเช้านะอืม
ครับปู่
อันนี้โนโสปียพรการจนา รวมถวายพร้อมกับนางบัวกี้ แม่นาง รำไพ แล้วก็พึ่งประภานางรำด่วนแล้วก็สุธาพรอ้าวให้มือโคกมือราบมือโคกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยมือได้คือคือเกาอยู่หนึ่ง
ครับปู่
พอเบิ้งเบิ้งเดือดก็นั่นแหละอืม ว่าไอ้เบิ้งยากคือคนธรรมดาก็มันลืมอืม เกินเอ๊ะ ว้าดักหน่อยมันดู ยมกะแค่ยมกะแค่อมรุกุมรุกุมรุกุกุ โอมรุกุมรุกุกุ เรียบร้อยเรื่อง
ครับปู่
ให้ลูกล้างมือโคกมือรามือโคกมือ
สาธุสาธุ
ชิบเก้า
สิบเก้า
สิบเก้า
สาธุสาธุปู่
เรื่องแป๊บเดียวโอ้ยเรื่องเที่ยงใหม่เด้อ หมวดไม่ทำหมวดไม่ทำมันคือใหม่ เที่ยงมันคือใหม่เนาะ โอ้เที่ยงนะเที่ยงเที่ยงเที่ยงเปลี่ยนเที่ยงหาพอมาแล้วเด้อ เที่ยงพอมันคือหมวดเด้อเริ่ม
ครับปู่
เออเอาเรื่องไม่ง่ายข้อเขียนหาเด้อ ดูอยู่ว่าค่อยมือไฟเริ่มกับว่าค่อยมือไฟอืม
ครับ
คือได้คือขาเนาะอืม อันนี้นายชัยเดชนางอมรนางถนอมพร้อมกับนางนกร้อยเอกบรรพาอวยพรดาวแล้วก็วิรัตเมฆทองลืมอ่ามือโขกมือหยาบมือโขกมือไม้ อันนี้โนโสนนวรัตน์บุริมเจริญนางมาไรอารือเอือ พร้อมกับนางชวีวันอุ่นระชัย พร้อมกับอีนางเตียงท้องแล้วก็เตียงหักอ่ามือโขกมือหยาบมือโขกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยทุกทุกคนนะลูกนะ ได้รับทุกคนนะเอื้อม
ครับปู่
อันนี้ผ่านมาข้างของแตงโมร้ายผู้ร้ายคนร้ายชื่อเสียงเรียงนามรูดปั๊บได้ปุ๊บรูดปั๊บได้ปุ๊บ อ่าถูกมันรำด้วยทุกคนแล้วลูกเด้อ ใช้เวลาหยอดก็เยี่ยม
ครับปู่
อืมว่าถึงมาแหล่ก็ถึงมืออื่นถึงได้โรคห่างด้วยอืม อันนี้ผ่านมาทางข้องแตงโมนางดวงปราณี นางพันนี นางดาวเรื่องพร้อมกับ นางปราณี เออป่านี่วิไขเนาะอ่ามือโคกมือด้ามือโคกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยทุกทุกคน อันนี้ก็เฮ็ดอันเนี้ย อันนี้ก็คือ นางพัทยาไปเที่ยวว่า
ไปกับปู่
พัทยาพรมรายอืม
นางพัทยา
พัทยาก็ไปเที่ยวก็เรื่อง
ครับปู่
เขาเออไปเที่ยวพัทยา นาง เข็มอืมกันชายดำ ร่วมสร้างมหาแกงดีโอ้ เกดีเริ่ม
ครับ
อืมแล้วก็ยุกแกงคอยอืมโอ้จะไม่ว่าจังไหนบุญพอว่ากัน เออนายมนตรีอุไรร่วมสร้างมหาเจดีย์ห้าพันบาท นั่งช้ำอ่างร่วมสร้างมหาเจดีย์ให้ที่ผู้ตาพร้อมอามือโชคมือแรกมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยทุกทุกคนนะลูกนะเจริญเจริญ อันนี้พันมาช่างของเขียบบักเอ๋อืม เขียบบักเอ๋เคยแล้วรวยถวายบุญสามร้อยให้แม่ครูหนึ่งร้อยให้พ่อเขียบบักเอ๋หนึ่งร้อยได้แล้วเนาะ
ครับ
อ้าวมือโคกมือแรกมือโคกมือหมานะลูกนะเอาดูถึงมือแห้ง อันนี้อืม อันนี้ ร่วมบุญมาช่างของเขตบอกเอ๋นางกัญญารัตน์อืมแต่ก็นั่งณที่นี้สมจิตอ่ามือโคกมือดาบมือโคกมือไม้ดูถึงมือแห้ง โนโช สีจันทร์อืมนั่งเพื่อนดวงใจกัญญาวีนึกสุวิมลนั่งไข่มุกว่ามันนั่งไข่ไก่เด้ออ่า มือโคกมือราบมือโคกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยทุกคนนะลูกนะ นายที่จุฑาอืมนั่งสกุลเข้มแข็งและพี่ผัด นั่งสาว นั่งสายฝนร่นกระโคกอืมอ่ามือโคกมือราบมือโคกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยนั่งสกุลมันบ่คือกันนั่งอยากนอนจักบ่บ่คือของเจ้าของนะบ่มวนคือขาที่โค เออขาที่โค ครับนี่เนาะ เออนายประวัติอืม ผัดกุลอาริพายมันยมุผัดกุลอาริพายร่วมบุญ เออสามพันบาทเอามือโขกมือดาบมือโขกมือหมานก็ลูกเด้อจะเลื่อนจะเลื่อนลูกถึงมือแห้งเบาดอกคือๆเนี่ยนะ นางสาวกาญจนา ให้เชื่อมันนางสาวกาญจนาให้เชื่อมันเออรวมทางมหาเกิดอยู่กับพี่พอเออพวกมาได้เก่าพวกอ่ามือโชคมือราบมือโชคมือหมานนะลูกนะลูกถึงมือแห้งจะเลื่อนจะเลื่อนทั้งมาค่ะคือ ลูกไก่ประเทศต่างแดนคุณเริ่ม
ครับปู่
อันนี้โอ้ลูกหลานหลายผู้หลายคนนางรันดาพลนิกรพร้อมกับนางเฟื่องฟ้า บัวบานช่อระดา นางช่องวันมงคลมาไฟอีนางก๋วยเตี๋ยวเลยอีนางก๋วยเตี๋ยว เอออีนางก๋วยเตี๋ยวจะมาวันที่เจ็ดหรือ บ่มือคายหนังมันอีพอขอเดียวว่าแค่อีนางก๋วยเตี๋ยวอะไรเนี่ยอีนาง
จ้าปู่
อีนางเก๋ว่ามึงเงินค่าก๋วยเตี๋ยวให้เขาบอก
จ้าปู่
ออกให้ได้เป็นยัง
พวงมาลัยใส่ จักบาทจ้ะปู่
ออกค่าก๋วยเตี๋ยวให้อีนางช่องวันเด้อ
จ้า
ไม่คู่ว่าบ่ใช่มือเจ้าภาพบ่ช่าง เอาอย่างนี้จะให้อีนางเกวันอืมออกค่าก๋วยเตี๋ยว วันนี้แจกเร็วแล้วก็แจกด่วนเข้าใจไหม
จ้าปู่
แจกว่าแจกเท่าไหร่มึง ชิบเก้าชิบเก้าเด้อ เป็นเรื่องบ่ละ
จ้าปู่
อืมแจกไปแค่นั้นละอืม แล้วก็โนขอขวัญใจนะโนนสูงอืมน่าสูงเงินอืมแจกมาโนนสูงโนนดักอีหยังรู้นี่ละอืมนั่งพันเงา เออปากผ้าเปิดอีพอนอขอนาฬิมงอืม บ่ได้เกี่ยวกับผู้นี้เด้อเกี่ยวกับอีพออ่านผือบ่ทำมาคู่ว่าจะมาโชว์อืมนางเป้ กับนอขอดูผ้า รวมสังมหาเกศอยู่กับอีพอหนึ่งพันบาทอีนางเป้ พ่อสิไปรับมันคือเกศแหม เออสิไปเบิ่งบ่อยู่ไกลเติบรู้ไหมลูก อืมบ้านดอนภู เขาว่าบ้านดอนภูบ่เคยเคยเห็นบ่
ครับปู่
เอออยู่ที่แงกมองงอนงอนน่ะอืมมองงอนงอนตะเวนออกเฉียงเหนือ เออมือนี้มือนั้นไม่ใช่มือนี้นะมือนั้นจะมือหมอรำบักเขือเอกมันเป็นเจ้าภาพพวงมาลัย บักเขือเอกมันจะแก่ไปคนละสิบบาท กระจอก เป็นเจ้าภาพอย่างดีเรื่อง
ครับปู่
แก่คนละสิบบักเขือเอกที่ได้ด้วยนะอืม
สิบบาทบ่ปู่
เออมันมันคือเกิดมันจะเกี่ยวคนละสิบบาทบอกคือเออว่าเกี่ยวร้ายเพราะใดก็คือพอผู้ขาที่ชูพ่อท่าน หมอลำมือเท่าไรอีแม่ขนมาเหมือดว่าท่าน เออ บ่จักบักนิดบ่จักบักโลดบ่จักอีนั่งขึ้นไก่อืมบ่จักอีนั่งขึ้นดาวเนาะ เออร้ายกูร้ายคนบอกคือเออว่าเกี่ยวคนละสิบบ่ท่านก็ตามใจเนาะ
ครับปู่
แต่ว่าบ่ใจง่ายเขาบอกเสียยืมเนาะ ว่าเสียยืมมันแก่คนละเก้าร้อยเจ็ดสิบคุณเด้อว่ากระจอกเขาบอกเสียเอกเด้อ
ครับ
บอกเสียเอกคือบ้า บอกบอกเสียยืมเนาะเก้าร้อยเจ็ดสิบ น้องเสียน้องเสียยืมเนาะ
ครับปู่
โอ้ค่ะ งวดงานน่ะมันเป็นเจ้าภาพอันเป็นกลิ่นเด้อ
จัด
รุ่นเป็นกลิ่นนะเริ่ม
ไปปู่ ครับ
เอาเอาก็คือเริ่ม
ยังไงครับ
งวดถึงมาเริ่มตกลงกันว่าเริ่ม
ตกลงครับปู่
เอารุ่นเป็นถึงเริ่ม
ครับ
ผู้ใดบ่อึ้งอาปากแค่นั้นกับเปิดกอกเริ่ม
ครับปู่
อึ้งมาดีบ่
ดีครับ
เริ่มกับเป็นเจ้าภาพหรือ
ครับแล้วแต่ปู่ครับ
จัดไปจัดเร็วจัดด่วนยิ้มเอ๋ยถังละเก้าสิบบาทเก้าสิบบาทถังนึงอืม
ถามครับ
จัดเร็วเริ่มถังละเก้าสิบอืม
ครับปู่
อันนี้ นางเอืองชาลิสาอุ่นเฉยและนายกับพลมือสมบัติร่วมถวายปัจจุปัจจัยกับองค์ปู่ เออปู่จากผู้ชื่อพระเขาและกับไม่คู่ถวายห้าพันบาทเนาะและกับอุทิศคังงือให้กับญาติของผู้ขาทั้งหลายที่รวมรับรับขันไปอืมเออฮะ อืมมึงแล้วคือเนาะ เออขึ้นตายนี่ดินี่ดิคือขึ้นตาย มันคือตายแล้วคือ เรื่อง
ครับ
มันทุ่มตายคือทุ่มปกติหรือเรื่อง
จ้า
หนึ่งสองสามคือห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดพุ่นน่ะคือตายหลายแค่อืมคือเอากูซื้อขายเนาะอ้าวรายชื่อทั้งสิบเอ็ดรายชื่อจงมารับเอาคือ นายชาลิชาบุญเชฟอุทิศส่วนบุญโชกุศลไปให้ในครั้งนี้เด้อรวมกินรวมท่านมานำปูจ่านี่ละเอาได้ยินเสียงปูจ่าก็มารับด่วนเนาะเอาเจริญเจริญนะ